สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามล่าขี่รถหาหมายปลากัดดีกว่าครับ คิดคอนเทนต์ออกพอดี ขี่รถหาหมายปลากัดดีกว่า ปลากัดป่าตะวันออก เมื่อกี้ไปจับตรงนู้นมาใช้มือจับได้ลูก ได้ลูกมาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาอะไรไม่รู้อีกตัว ได้ลูกปลากัดมาตัวจากที่บ้านยางงาม ปลากัดน้ำของกัดน้ำไหล แล้วลอง มาแถวนี้ หมายน่าโดนนะ เดี๋ยวลองขี่ไปเรื่อย น่าโดนนะ น้ำดำๆ นี่เมื่อวานผมวันนั้นผมมาช้อนตรงนี้มีตัวมีตัว อันนี้มีตัวแถวนี้มีตัว ผมไปจับมาได้คู่ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ แต่ผมไม่ได้เอาตะกร้ามา ต้องกลับไปเอาตะกร้าก่อน นี่วันนั้นผมมาช้อนตรงนี้ วันนั้นผมมาช้อนตรงนี้ ลอง หมายนี้แล้วกัน ใกล้วัดด้วย วัดหนองจระเข้ จังหวัดระยอง เดี๋ยว ไม่เอาตะกร้ามาเดี๋ยวเอากลับไปเอาตะกร้ากัน เมื่อกี้ได้มาตัวเอาต้นไม้น้ำมาแล้ว เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน หมายรับหมายรับ หมายไม่รับไม่ใช่หมายรับหมายไม่รับครับ อี พี ที่สี่หมายไม่รับ เจอกันครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการไปเอา ตะกร้ากับของใส่ปลาไปแล้วเป็นโหลโหลเลโก้ จะได้เห็นตัวปลาชัดๆนะฮะ ขี่รถก่อนฮะ ใกล้ถึงหมายแล้วครับ วัด เข้าค่ายลูกเสือ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี้ นี่ครับแย่ถึงแล้ว แล้วถึงแล้ว จากทางนี้แล้วกัน นี่ทางนี้ ทางนี้แหละทางนี้แหละ โอ้ มีวัดมีสนามบอลด้วย เอาไม้ตรงนี้ ตรงนี้แหละน่าจะแจ๋วที่สุดแล้ว ลองดูลองดู กล้าพร้อม โลพร้อม ไป นะครับ จัดมาแล้วครับหนึ่งแต้มตัวผู้ครับ ตัวผู้นะครับหนึ่งแต้ม เอาละครับหมายนี้มีตัวนะครับ เราไปช้อนต่อยาวครับสุดโน่นนะครับค่อยกลับมา นี่ครับ ไปแล้วหนึ่งตัว นี่ครับ ที่ช้อนมาครับ มีปลาบูด้วยตัว นี่ครับที่ช้อนมา เราจะมาช้อนฝั่งนี้มั้งข้างท่อฝั่งนี้ เรื่อยๆโอเคครับ เดี๋ยวถ้ากับฝั่งนี้เจอเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับเปลี่ยนฝั่งมาก็เจอครับตักแรกครับตัวผู้ครับสวยๆดำๆเลยครับ เราครับ เดี๋ยวตักต่อเดินไล่ไปในสวนยางเขาเลยแล้วตรงนี้ เดี๋ยวผมตักยาวๆครับเรามารวมทีเดียวครับอันนี้คือ ตัวผู้แน่ๆครับ โอเคครับตักใส่ขวดก่อน ไป ไปบ้านเราดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวเอาแบ่งให้พี่เขาสองตัวครับ พี่เขาขอสองตัวครับ <laughs> ยูทูบเบอร์นะ โบทยูทูบเบอร์ ขอตัวสวยด้วยตัวน้ำเงินตัวใหญ่ดำเลย เดี๋ยวแบ่งให้พี่เขาสองตัว ศิษย์วัดหนองเข้ หางคุณเลยศิษย์วัดหนองเข้เดี๋ยวรอฟอร์มก่อน อันนี้ศิษย์วัดบรรนา วัดบันดอน ศิษย์วัดหนองเข้ครับ มันคนละทรงกันเลยเว้ย คนละหมายก็คนละทรง